นะคะแอดมินนะคะ
ซีนอนเปลี่ยนมาใหม่ ยืนชักมาเร็วงามไส้
แอดมินรุ่นนี้โหดจังวะ
ใจเดียวพาเปลี่ยนแคม หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแหวนรถตากแดดเมื่อวาน
ทำนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก มีหลายยุทธครับ
เฮ้ยพี่แจ๊คใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ถ้าหนูทำแล้วพี่ให้อะไรหนู
แหวนไปคลองถม เมื่อวานแหวนไปคลองถมสาวๆยืนชมเฮ้ยตะดมใช่ไหม
ไม่ได้เธอนิดหน่อยเองไม่เป็นไรหรอกเธอ เสียงมีดบาดไม่ได้เสียงรถชนไม่เป็นไร พี่ก๊อตยังไม่ไปอีกเหรอ สวัสดีนะคะ ช่วงนี้แอดบีโก้โหดระวังด้วยนะคะ อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ใส่ทองคำแว่นปากแดงถึงสกอยเฉียบขาดวอยวอย
ลูกไม่ตื่นเหรอ ตื่นแล้วค่ะตอนนี้สองตัว
โดนคนดีที่ชอบโชว์
ทำไงอ่ะ เสียงมีดบาดอ่ะ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำเสียงมีดบาดยังไงดี ทำครั้งเดียวนะ ทำครั้งเดียวนะมีดบาดอ่ะ นี่มีคนทำให้ด้วย ค้างด้วย ล่าสุดค้าง ค้างอีกไหม ไม่เป็นไรครั้งเดียว ไม่รู้ว่าเสียงมีดบาดเราจะเหมือนคนอื่นหรือเปล่านะ ครั้งเดียว <laughs> เตะวีเจได้ปะ ไม่ได้อยู่ไกลตั้ง260โล เขินน่ะ มีดบาดร้องไงวะ พอจบมีดบาดแล้ว
เร็วจริงๆนะเปล่าอ่ะ
สะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวพอแล้วพอแล้ว มีดบาดครั้งเดียวพอค่ะ เราจะไม่โง่โดนมีดบาดหลายครั้ง
หล่อจริงๆนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ชน เมื่อวานแว้นไปเมืองชนสาวๆหนองมน
ถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
พอเดี๋ยวบินก็ครั้งเดียวไง
ไประยองเมื่อวานเว้นไประยองสาวๆจ้องมองบอก
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เหมือน
ปกติเตะไปแล้วนะใจเย็นๆนะเธอ
เหมือนที่เหมือนคนระยองที่
เตอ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 ไม่ร้อง ถ้าแม่ปล่อยออกมาแล้วแม่ได้อะไร ตอบก่อนแม่ปล่อยออกมาแล้วแม่ได้อะไร